สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับแอปพลิเคชันที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเพื่อนๆ ให้กับทุกๆคนกันอีกเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับแอปเกมตัวนี้นะคะ สามารถเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ Android นะคะ แล้วก็ของ iOS เลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสมัครไม่เป็นนะคะ เราก็จะมีลิงก์คลิปวิดีโอนะคะที่สอนสมัครนะคะ แล้วก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับแอปพลิเคชันตัวนี้ไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูกันได้นะคะ แอปเกมตัวนี้เขาก็เหมาะกับทั้งสายฟรีแล้วก็สายลงทุนนะคะ เมื่อเพื่อนๆทำการสมัครสมาชิกเข้ามานะคะ เพื่อนๆก็จะได้เหรียญฟรีด้วยนะคะ แล้วก็นำเหรียญฟรีที่ได้เนี่ยมาต่อยอดต่อทุนนะคะ มาเล่นเกมมาทำกิจกรรมต่างๆ ภายในตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ทางแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ เขาก็มีเกมให้เพื่อนๆเลือกเล่นมากมาย หลายค่ายหลายเกมเลย เกมยิงปลาก็มีนะคะ มีหลายค่ายเหมือนกัน กีฬานะคะก็มีเหมือนกันนะคะเยอะแยะคาสิโนแบบเรียลไทม์นะคะ ก็มีหลายค่ายเลยนะคะ เกมไพ่ก็มีเหมือนกันนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็ไม่ได้มาอะไรมากมายนะคะ จะมาอัปเดตการถอนเงินให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ สามารถกดลิงก์คลิปวิดีโอตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับวิธีการสอนสมัครนะคะ แล้วก็มีการแนะนำส่วนต่างๆ เกี่ยวกับแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปถอนเงินกันเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกดไปที่ถอนค่ะ ในส่วนของการถอนเงินนะคะ ก็จะมียอดที่สามารถถอนได้นะคะ ตอนนี้เราก็มีอยู่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะคะ แล้วก็จะมีเลขบัญชีธนาคาร ชื่อธนาคารนะคะ แล้วก็ชื่อนามสกุลของเรา ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีธนาคารเพื่อรับเงินนะคะ เพื่อนๆก็สามารถกดผูกหรือเพิ่มได้เลยนะคะ เขาจะมีที่ปุ่มกดบวกให้เพิ่มอยู่นะคะ เพื่อนๆก็กดเพิ่มบัญชีธนาคารไปนะคะ การถอนเงินขั้นต่ำนะคะ ก็ สองร้อย บาทต่อครั้งนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆถึงขั้นต่ำที่เขากำหนดให้ถอนเงินแต่ละครั้งแล้ว เพื่อนๆก็สามารถมากรอกจำนวนเงินที่ต้องการจะถอนได้เลยนะคะ เมื่อเพิ่มบัญชีธนาคารที่รับเงินเสร็จแล้วนะคะ ก็มากรอกจำนวนเงินที่ต้องการจะถอนได้เลยนะคะ เมื่อกรอกอะไรครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกดส่งเลยนะคะ การถอนเงินก็กำลังดำเนินการกรุณารอผลนะคะสำหรับบันทึกการถอนเงินนะคะ เราก็ถอนเงินออกไปเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีสถานะการถอนล่าสุดนะคะ ที่เราถอนออกเมื่อกี้ค่ะ มันก็จะขึ้นว่ารอตรวจสอบนะคะสำหรับการถอนเงินนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ ขึ้นอยู่กับคิว ถ้ามันมีคนถอนเงินเยอะเนี่ยก็จะรอนานนะคะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที บางคนก็อาจจะแบบนานกว่านั้นก็ได้นะคะ อาจจะเป็น หนึ่ง ชั่วโมงอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าใครรอนานแล้วนะคะ รอไม่ไหวเพื่อนๆก็สามารถกดติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้นะคะ แจ้งปัญหาเกี่ยวกับการถอนเงินนะคะ หรือว่าปัญหาต่างๆนะคะ เพื่อนๆก็กดติดต่อไปแอดมินเขาก็จะตอบเราทุกปัญหาเลยนะคะ ก็รอต่อไปนะคะ เสียงเราก็อาจจะแปลกๆนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่เนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้ยอดเงินของเราก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นจำนวนเงิน สองห หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสิบ บาทนะคะ การถอนเงินครั้งนี้นะคะ ส่วนตัวก็คิดว่ามันใช้เวลาในการถอนเงินนานอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่าเราถอนจำนวนเยอะด้วยนะคะ มันก็เลยอาจจะนานนะคะ ก็อาจจะรอระบบตรวจสอบนะคะแอดมินตรวจสอบอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถอนเงินได้จริงนะคะ ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ สามารถเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ Android นะคะ แล้วก็ของ iOS นะคะ ก็ถ้าใครสมัครไม่เป็นนะคะ เราก็จะมีลิงก์คลิปวิดีโอนะคะ ที่สอนสมัครไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ ก็ถ้าใครสนใจสามารถไปดูกันได้นะคะ ไปสมัครกันได้นะคะ ถ้าใครสมัครไม่เป็น เมื่อเพื่อนๆทำการสมัครสมาชิกเข้ามานะคะ เพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญฟรีด้วยนะคะ เพื่อนๆก็นำเหรียญฟรีที่ได้ตัวนี้เนี่ยมาต่อยอดมาต่อทุนนะคะ มาเล่นเกมภายในตัวแอปพลิเคชันตัวนี้มาทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เขาก็มีกิจกรรมให้เพื่อนๆเลือกเล่นกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ รวมถึงเกมด้วยนะคะ ก็มีมากมายหลายเกมหลายค่ายเลยนะคะ ใครเป็นสายนี้เนี่ยห้ามพลาดนะคะ ก็โหลดมาเล่นกันเยอะๆนะคะเหมาะทางสายฟรีนะคะ แล้วก็สายลงทุนเลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณค่ะ